ต้องไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเสร็จจากเรื่องที่ คนไทยปลื้มปิติเมื่อวานนี้นะครับเราไปดูเรื่อง ส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องบางส่วนนะครับที่ประสบเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากคลองลำพระยาธานไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาเศษๆนะครับของคืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังหลับนอนเกิดน้ำป่าเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่บ้านวังใหม่บ้านวังมืดตำบลบุพรามอำเภอนาดีชาวบ้านได้ขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีและกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานซึ่งก็ได้นำกำลังพร้อมเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือในการขนย้ายสิ่งของในบ้านวังมืดหมู่ห้าตำบลบุพรามนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงบริเวณสะพานข้ามคลองยางถนนสายสามศูนย์สี่หมู่เจ็ดตำบลบุพรามหลักกิโลเมตรที่สองศูนย์สี่บวกหกร้อยมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมสะพานและถนนระยะทางประมาณ สองร้อยเมตรระดับน้ำสูงจากพื้นผิวถนนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนาดีต้องปิดการจราจรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำนวยความสะดวกการจราจรทำให้รถติดเนี่ยเป็นระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะนี่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วเมื่อวานนี้ที่เดือดร้อนกันมากเลยนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบกันและมีภาพแชร์กันจนคนเห็นแล้วตกอกตกใจก็คือที่บริเวณอุโมงค์ค่ะเป็นอุโมงค์เชื่อมผืนป่าทับลานเนี่ยนะคะซึ่งภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ผู้คนแชร์กันแล้วก็โอ้โหมันน่า